วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับผมลมนรกมาแล้วนะครับ วันที่ 8 ที่ 9 นะครับ วันที่ถึงวันที่ 10 นะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเทสว่าวจุฬานะครับผมกับเด็กๆนะครับ นี่ครับผมกับทีมงานนะครับ เรามาดูดวงนี้กันว่าดวงนี้นะครับผม นี่นะครับ จะขึ้นหรือเปล่านะครับผมเพิ่งเทสครั้งแรกนะครับ โน่นทีมงานนะครับผม โอเคครับผม ไปชมด้วยกันครับ
ลงนะครับ แกมมาถ่ายไหมแกมมาเดี๋ยวพี่นี่ปล่อยเอง แกมมาพี่ปล่อยให้ เปลี่ยนตากล้อง
มันขึ้นแล้วมันตกเหมือนหนักเลย
เนี่ย
เดี๋ยวดูไว้เราจับพัง ดูไว้เราจับพัง โอ้เล่นยากนะครับว่าวจุฬานี่ครับ เล่นยากนะครับผม ใครทำจุฬาขึ้นก็เก่งมากครับผมสัดส่วนได้อะไรได้นะครับแต่ว่า หลายๆอย่างเนาะบางตัวขึ้นบางตัวก็ไม่ขึ้นนะครับ โอเคครับผม เราปล่อยต่อไปไม่ไหวนะครับเพราะเดี๋ยวสนูหวายเราจะหักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสนูหวายเราพังเรา จะ เสียหายหลายแสนเลยครับผมแต่สนูหวายตัวนี้มันดังเพราะนะครับก็เลยเสียดายนะครับ นี่ครับ สรุปมันไม่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะลองใส่หางดูนะครับ ใส่หางดูนิดหน่อยเดี๋ยวก็มาเทสกันใหม่นะครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับ